โรงเรียนพรหมบุรีรัชดาภิเษก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสิงห์บุรีอ่างทอง เป็นโรงเรียนมัธยมขนาดเล็ก ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านหม้อ อำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรี ปัจจุบันจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 6 บริหารงานโดย ดร.นุชนาถ ยิ้มจันทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนพรหมบุรีรัชดาภิเษก โรงเรียนพรหมบุรีรัชดาภิเษกได้เข้าร่วมโครงการ IFTE Innovation for Thai Education นวัตกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาการศึกษา กับสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสิงห์บุรี โรงเรียนพรหมบุรีรัชดาภิเษกได้พัฒนานวัตกรรม รูปแบบการพัฒนาการบริหารสถานศึกษา วิถีถัดไป PSN Case Model โดยมีสภาพปัญหาและเหตุผลในการพัฒนานวัตกรรมดังนี้ 1. เนื่องด้วยโรงเรียนไม่ผ่านการรับรองคุณภาพการจัดการศึกษา การประกันคุณภาพภายนอก สำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา 2. จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 มีผลกระทบต่อการจัดการเรียนการสอน พัฒนาผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน 3. ครูขาดรูปแบบการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาให้ผู้เรียนมีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 4. ในปีการศึกษา 2564 นักเรียนมีผลการเรียน 0 รมศ จำนวนมาก คิดเป็นร้อยละ 44.15 และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนต่ำ คิดเป็นร้อยละ 22.3 5. นักเรียนขาดทักษะการคิดวิเคราะห์ ทักษะวิชาชีพ และทักษะชีวิต 6. ผู้ปกครอง ชุมชน ขาดการมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาของโรงเรียน วัตถุประสงค์ 1. เพื่อพัฒนารูปแบบการพัฒนาการบริหารสถานศึกษา 2. เพื่อศึกษาความพึงพอใจของนักเรียน ครู ผู้ปกครอง และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน 3. เพื่อรายงานผลการพัฒนาการบริหารสถานศึกษา วิถีถัดไป PSN Case Model สู่วิถีคุณภาพ รูปแบบการพัฒนาการบริหารสถานศึกษา วิถีถัดไป PSN Case Model สู่วิถีคุณภาพ โรงเรียนพรหมบุรีรัชดาภิเษกประกอบด้วย 7 ขั้นตอนดังนี้ ขั้นที่ 1 P Plan วางแผนการดำเนินการนโยบายเชิงรุก โรงเรียนพรหมบุรีรัชดาภิเษกมีการประชุมคณะกรรมการ ด้วยการน้อมนำศาสตร์พระราชา เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา นำมาประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการ พัฒนานโยบายเชิงรุก เพื่อการนำนโยบายไปสู่การปฏิบัติ ขั้นที่ 2 S Structure จัดโครงสร้างบริหารองค์กรแบบยืดหยุ่น โรงเรียนพรหมบุรีรัชดาภิเษกดำเนินการจัดโครงสร้างบริหารองค์กรที่ยืดหยุ่น ให้มีความสามารถในการปรับเปลี่ยนตนเองอย่างรวดเร็วตลอดเวลา เพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่เปลี่ยนแปลงไป ขั้นที่ 3 N Next Normal การขับเคลื่อนวิถีถัดไปสู่วิถีคุณภาพ โดยมีมิติการขับเคลื่อน 4 ด้านดังนี้ 1. โอกาส เข้าถึง เท่าเทียม อาชีพ การมีงานทำ และรายได้ ความภาคภูมิใจ ขับเคลื่อนการศึกษาเพื่ออาชีพ เช่น ทางโรงเรียนมีผลผลิตในโครงการพระราชทานอารยเกษตร คือ ผลิตภัณฑ์ข้าวหอมมะลิอิ่มอุ่นรัชดา จำหน่ายเพื่อเป็นการสร้างรายได้ระหว่างเรียน หรือมะพร้าวอารมณ์ดี จำหน่ายเป็นของที่ระลึก 2. ด้านคุณภาพองค์กร บุคลากร นักเรียน 3. ด้านประสิทธิภาพ กระจายอำนาจการมีส่วนร่วม โปร่งใส ตรวจสอบได้ และมีความรับผิดชอบ และมีภาคีเครือข่ายที่มีประสิทธิภาพ เช่น องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหม้อ โรงพยาบาลพรหมบุรี สถานีตำรวจภูธรอำเภอพรหมบุรี เป็นต้น ขั้นที่ 4 C Curriculum พัฒนาหลักสูตรบริบทโลกที่เปลี่ยนแปลงพลิกผัน โรงเรียนพรหมบุรีรัชดาภิเษกมีการส่งเสริมการพัฒนาหลักสูตร อิงผลลัพธ์ของผู้เรียน ที่เน้นการพัฒนาให้ผู้เรียนบรรลุเป้าหมายการเรียนรู้ที่ผู้เรียนเป็นผู้กำหนดเอง เช่น หลักสูตรอารยเกษตร โรงเรียนพรหมบุรีรัชดาภิเษกบูรณาการอารยเกษตร 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ ให้นักเรียนสามารถพึ่งพาตนเองได้ เป็นที่พึ่งพิงให้กับผู้อื่น และสามารถจัดการทรัพยากรได้ ขั้นที่ 5 AL Active Learning พัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ที่ผ่านมาทางโรงเรียนได้จัดการเรียนรู้รูปแบบต่างๆ ได้แก่ 1. ออนไลน์ 2. On Demand 3. On Air 4. On Hand และ 5. On Site ขั้นที่ 6 S Self Reflection การสะท้อนตนเองด้วยกระบวนการ PLC โรงเรียนพรหมบุรีรัชดาภิเษกมีการสะท้อนตนเองในการพัฒนาการบริหารสถานศึกษา วิถีถัดไป PSN Case Model สู่วิถีคุณภาพ ด้วยกระบวนการ PLC โดยมีขั้นตอนการสร้างทีมครู ขั้นที่ 7 E Evaluation ประเมินผลแบบสหวิถี การส่งเสริมให้มีการวัดและประเมินผลที่เหมาะสม กับการพัฒนาผู้เรียนในบริบทที่เปลี่ยนแปลง โดยการกำหนดแนวทางการวัดและประเมินผล วิธีการวัดและประเมินผล และการใช้ผลสะท้อนจากการประเมิน มาพัฒนาการจัดการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาผู้เรียนอย่างแท้จริง
นะคะในเรื่องของหลักสูตรปริญญาเกษตรนั้น จะเป็นการวัดสมรรถนะในเรื่องของการพัฒนาผู้เรียนในเรื่องของ 3 ด้านด้วยกันนะคะ ก็คือด้านที่ 1 ก็คือการพึ่งพาตนเอง ด้านที่ 2 เป็นที่พึ่งให้กับผู้อื่น แล้วก็ด้านที่ 3 ค่ะ มีการบริหารจัดการทรัพยากรนะคะ หัวใจสำคัญของการจัดการเรียนรู้โรงเรียนได้จัดทำเป็นหลักสูตรทั้ง 3 ระดับด้วยกันนะคะ ในระดับม.1 ม.2 ม.3 นะคะ โดยใช้บันได 9 ขั้นของการพัฒนาการเรียนรู้ พออยู่พอกินพอใช้พอร่มเย็นนะคะ แล้วก็ที่เหลือก็นำไปทำบุญทานเก็บ แล้วก็ขายในการสร้างเครือข่ายในการพัฒนาต่อยอด และนำไปสู่การประกอบอาชีพ ถือว่าเป็นโรงเรียนชั้นนำอีกแห่งหนึ่งนะคะของ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและมีคุณภาพนะคะในการที่จะรับกันที่ศึกษาดูงานให้กับโรงเรียนอื่นๆ พร้อมที่จะขยายผลแล้วก็สร้างเครือข่ายร่วมกันค่ะ
ผลที่ได้รับ 1. โรงเรียนผ่านการประเมินการประกันคุณภาพภายนอก 2. นักเรียนมีผลการเรียน 0 ลมศลดลง และมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น 3. นักเรียนมีทักษะการเรียนรู้ ทักษะวิชาการ วิชาชีพ และวิชาชีวิต 4. ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีนวัตกรรมในการจัดการเรียนรู้ พัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 5. นักเรียน ครู ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา มีความพึงพอใจในรูปแบบการพัฒนาการบริหารสถานศึกษา วิถีถัดไป PSN Case Model สู่วิถีคุณภาพ โรงเรียนพรหมบุรีรัชดาภิเษก
นะครับในส่วนที่สำนักงานเขตชื่นชมนั้นก็ต้องชื่นชมท่านผู้อำนวยการ ณนุชนาถนะครับที่ท่านได้มีรูปแบบในเรื่องของนวัตกรรมในการบริหาร นะครับเพื่อให้ผู้เรียนนั้นมีคุณภาพที่จะตอบโจทย์นะครับในการศึกษายุคปัจจุบันได้อย่างรวดเร็วสามารถที่จะนำรูปแบบนี้ไปใช้เป็นแบบอย่างจนเกิดเป็น นะสมรรถนะนะให้กับผู้เรียนได้กับทุกคนนะครับเพราะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้นะจึงเป็นรูปแบบบริหารจัดการที่ถือว่าเป็นนวัตกรรมที่เป็นแบบอย่าง สามารถที่จะนำไปเผยแพร่แล้วก็นะให้กับสถานศึกษาทุกโรงเรียนนะครับในสังกัดโดยเฉพาะโรงเรียนขนาดเล็กด้วยกันเนี่ยนะครับนำไปเป็นรูปแบบไปปรับปรุงนะพัฒนาให้สอดคล้องกับนะบริบทของตนเองได้เป็นอย่างดีก็ในนามสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสิงห์บุรีอ่างทองก็ต้องขอชื่นชมนะครับแล้วก็พร้อมที่จะนะนำผลงานการพัฒนานวัตกรรมการบริหารตรงนี้นะครับไปเผยแพร่ให้เป็นแบบอย่างแก่สถานศึกษาอื่นๆนะได้ต่อไปครับสวัสดีครับ